สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่ช่อง YouTube ช.วัชรพล เอาพามาดูเจ้า KATO ครับ HD820-R5 ก็อยู่กันครับ หนองช้างใหญ่เหมือนเดิมครับ เจ้า KATO นะไม่ค่อยได้เจอเท่าไหร่ตัวนี้ เครื่องมิตซูครับ CM50 150 2 HP ปั๊มคาวาซากิ K3V อ้าว พามาดูการทำงานการขุดนะครับการขุดแล้วก็ตักใส่ดัม อุ้ย เราหันหน้านี่ปะทะลมเต็มๆนะคุณผู้ชมถ้าคลิปวิดีโอนี้มีลมก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับ หุ่นสีเหลืองตัวสีเหลืองแต่ว่าบุ้งกีสีแดง ก็เป็น สไตล์เป็นเอกลักษณ์ของเขานะครับ240คันนี้นี่ทำสีมาใหม่ครับนี่อย่างหล่อเลย หัวปลาดุก โอ้เสียง pressure ของเขาเนี่ยค่อนข้างดัง เวลาเขาฉีดน้ำมัน ตัวนี้น่าจะใช้ชุด flare หรือว่าวาล์ว control นี่ของคาวาซากินะนี่ ส่วนมากมันจะดังแรงๆแบบนี้แหละครับของคาวาซากิ ตระกูลโกเบนี่จะดังแรง อันนี้ KATO น่าจะใช้ตัวเดียวกับโกเบ ก็กลับมาหล่อกลับมาเป็นหนุ่มอีกครั้งหนึ่งครับสำหรับรถขุด KATO นะห่างหายจากวงการไปนานพอสมควร เขาไปพัฒนาในเรื่องของ mobile crane นะครับ mobile crane ก็กลับมาทำรถขุดอีกรอบหนึ่งครับ HD 820 <laughs> จังหวะสามช่าครับคือจังหวะส่งสัญญาณบอกว่าเต็มแล้ว บูมอาร์มเข้านี่ทรงเดียวกันกับพวกซูมิโตโมหรือว่า โกเบนะครับทรงคล้ายๆกัน ทรงคล้ายๆกัน ข่าวบอกว่าวันนี้พายุจะเข้านะแต่ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง เราก็ภาวนาว่าอย่าเข้าเลย มีแดดมีร่มสลับกันไปครับตอนนี้นี่ แล้วก็มีลมนะ เสียงเครื่องยนต์นี่ค่อนข้างนิ่มนวลครับเจ้า มิตซูปกติมิตซูนี่จะค่อนข้างกระหึ่มแล้วก็ดังแรงนะ แต่พอมาเป็นรหัส CM50 เนี่ยรู้สึกว่าจะเงียบจัดเลยนะ แดดออกแล้วครับ เครื่องยนต์ตัวนี้นี่ CM50 ของมิตซูนี่ขึ้นชื่อในเรื่องของการประหยัดน้ำมันดีเยี่ยมเลยครับ เห็นบอกว่า ประหยัดนะรุ่นนี้นี่ ใช้ในซานี่ด้วยนะครับ ตัว Super ACE <laughs> สีสันเขานี่เป็นสีเหลืองๆแบบ เข้มๆนะครับ สีเหลืองๆเข้มๆ โอ้ ข้างล่างนี่เป็นดินเหนียวครับเนี่ย เสียงปั๊มนี่ดังแรงกว่าเสียงเครื่องนะคุณผู้ชมนะ K3V หอนไพเราะดีเหมือนกัน อ้าว260ครับนั่น โอ้ เอาดินแห้งๆมาปูทางก่อน ค่อนข้างเหนื่อยเหมือนกัน ก็สำหรับสเปคหรือว่าข้อมูลส่วนตัวของเขาแบบคร่าวๆนะครับ เจ้า KATO HD820-R5 คันนี้เองก็ ใช้เป็นช่วงล่างปกติ 200 ครับ roller ด้านล่าง 7 ตัวด้านบน carrier 2 ตัวนะครับ ใบแท็กอยู่ที่ 80 เซน ใบแท็ก 80 เซนนะครับ เครื่องยนต์ใช้เป็นเครื่องยนต์ 4 สูบครับ 4 สูบ common rail เทอร์โบ อินเตอร์คูลเลอร์ระบายความร้อนด้วยน้ำ CM50 152 แรงม้าครับรอบการทำงานอยู่ประมาณ 2,000 รอบต่อนาที ก็ถือว่าเป็นเครื่องยนต์ที่ประหยัดนะครับ ทำงานประกบคู่กันกับปั๊มคาวาซากิ K3V boom arm มีการเสริมแผ่นเหล็กพิเศษ 3 แฉกให้ที่ปลาย arm นะครับบุ้งกี 5 ฟันขนาดความจุอยู่ที่ 0.8 ลูกบาศก์เมตร น้ำหนักตัวเขาหนักอยู่ที่ 20 ตันกับอีก 460 กิโลกรัมครับ หรือราวๆ 20 ตันครึ่งนะ หนักพอๆกับ M0 ครับ รุ่น 8 M0 หนักเท่ากันเลย ก็กลับมารีวิวเป็นรอบที่ 2 นะครับสำหรับเจ้า KATO HD820-R5 เอา เดี๋ยวเราดูกันอีกหนึ่งดัมครับ 24 คันนี้รู้สึกว่า สวยจัดเลยใหม่ๆ <laughs> 152 แรงม้าเป็นเครื่องบล็อกเดียวกันกับSuper ACE ครับ แต่ว่าตัวนี้จะแรงเยอะกว่า 2 แรง หรือว่า 2 HP หรือว่าม้าเยอะกว่า 2 ตัวนะครับ แล้วการใช้งานนี่ก็พอๆกันครับ ตอนนั้นจะได้ปั๊ม K7V ส่วนตัวนี้นี่เป็น K3V อ้าวก็รับชมกันต่อคลิปหน้า EP หน้าครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด See First หรือว่ากดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับ YouTube ช่องช.วัชรพลด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดการรับชมคลิปใหม่ๆ ตอนนี้ช่องอัพคลิปลง สำหรับวันนี้ผมแล้วก็เจ้า KATO HD820-R5 ก็ต้องขอลากันไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ ลาละครับ สีเหลืองอลามงามจริงๆ เวลาโดนแดดเนี่ย